มาทำ V-beam กันค่ะ
วันนี้แก้มอยู่ที่ Doctor Tattoff Clinic นะคะ ซึ่งแก้มมาทำที่สาขาสีลมคอมเพล็กซ์นะ บรรยากาศคลินิกนี่ก็คือเท่ๆล้ำๆไปเลยนะคะ และเป็นที่รู้กันดีค่ะว่า
ทาง Doctor Tattoff Clinic เนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อมากๆเรื่องของการเลเซอร์นะคะ
ซึ่งโปรแกรมที่เขาสามารถทำได้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้แก้มเลือกที่ทำ V-beam นะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยมีปัญหารอยแดงที่หน้าเราแล้ว V-beam เนี่ยก็จะเป็นเลเซอร์ที่จะไปจับกับเม็ดสีสีแดงบนหน้าเราเนี่ย แล้วก็ทำให้น้องเขาหายไปนั่นเองนะคะ
หน้าสดก่อนทำนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีรอยบ้างประปรายอย่างนี้เลยนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนเราก็เข้าไปในห้องกันเลยนะคะและนี่ก็คือเครื่อง V-beam ของเรานะคะ
ก่อนที่จะทำก็มา clean หน้ากันสักเล็กน้อยแล้วก็เริ่มทำได้เลยค่ะ ก็ใส่ที่ปิดตาอย่างนี้เพราะว่าต้องเลเซอร์เนาะ
จะบอกว่าตอนเลเซอร์เนี่ยไม่มีความเจ็บใดๆเลยนะคะ ด้วยความที่ Vbeam เป็นเลเซอร์เย็นนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยเหมือนมีลมพู่ๆมาเป่าที่หน้าเราแค่นั้นเองนะคะ
และนี่ก็คือหน้าหลังทำทันทีนะคะ ก็จะมีความชมพูตรงรอยที่เลเซอร์แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีความต้องพักหน้าอะไรนะ แป๊บเดียวก็หายค่ะ
และนี่ก็คือหน้าหลังทำไปแล้ว สาม วันค่ะทุกคน หายไปแล้วเห็นไหมรอยต่างๆ
ใครสนใจทำ V-beam ที่ Doctor Tattoff นะคะ เดี๋ยวแก้มแปะพิกัดไว้ให้นะคะ จะมาสาขาเดียวกันกับแก้มก็ได้หรือไปสาขาอื่นก็ได้นะ ลองไปทำกันนะ